สวัสดีค่ะ Udomwan DIY คลิปนี้สอนทำดอกไม้น่ารักน่ารักนะคะ เป็นรูปโบแบบนี้ ใช้ริบบิ้น2ชุด ชุดแรกความยาว 9 นิ้ว 4 เส้น เป็นสีตามใจชอบได้เลยนะคะ อีกชุดหนึ่งความยาว 4 นิ้ว 4 เส้นค่ะ อันนี้ ใช้ ตัดกับสีหลักนะคะ ก็จะเป็นสีขาว หรือเราจะสลับสีตามใจชอบได้เลย ตกแต่งด้วยเม็ดลูกปัด มุกนะคะ เพิ่มความน่ารัก เก็บเหรียญพับลงมาสักประมาณ 3 นิ้วครึ่งถึง 4 นิ้วค่ะ แล้วก็ตั้งฐาน 4 เส้นแรกตั้งเส้นที่ 2 คล้อง เส้นที่ 3 คล้องจากด้านล่าง เส้นที่ 4 คล้องเข้าห่วงด้านซ้าย ปลายริบบิ้นด้านบนก็เอาเข้าห่วงอีกรอบหนึ่ง เส้นด้านสั้นนะคะ ให้อยู่ด้านตัวเราทั้งหมด นะคะ อยู่ด้านนี้จะได้ เก็บเหรียญ แล้วก็พับตามเข็มนาฬิกาค่ะ เส้นบนพับลงขวาไปซ้าย ล่างขึ้นบน แล้วก็ซ้ายมาขวา จากนั้นพลิกกลับด้านค่ะ สอดเก็บริบบิ้นอีกรอบหนึ่ง เสร็จแล้วพลิกกลับด้านค่ะ พับริบบิ้นกัน พับลงมา แล้วก็ พับไปด้านขวาแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าช่องตัวเอง ก็จะกลายเป็นมุมสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำทุกมุมเลย พับลงพับขวา สอดเข้าสอดกลับเข้ามาช่องตัวเอง ได้แล้วนะคะทั้ง4เส้น ทีนี้เราเอาเส้นสีขาวมา ซ้อนด้านหลัง เส้นสีขาวเราจะตัดตรงด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็แหลมด้านหนึ่ง ให้ด้านปลายนะคะ เป็นแนวเดียวกับเส้นที่เป็นสีแบบนี้ ปลายไม่เท่ากันเราตัด ออกนิดนึง จากนั้นทำกลีบค่ะ ยก เส้นตรงนี้ลบ แล้วเอาเส้นขวา พับ พลิกลงแบบนี้ง่ายๆเลย สอดเข้าไปใต้ช่องนี้ นี่ค่ะได้หนึ่งกลีบ ทีนี้ก็ขยับทำให้ครบทุกกลีบเลย ขยับกลีบริบบิ้นที่เหลือตัดทิ้งเลยค่ะ ตกแต่งด้วยเม็ดลูกปัด ได้แล้วค่ะ